นี่ครับ วิ่งเข้ามาในบ้านครับ ก็ขนาดก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ก็สัก20 เซนได้ครับนี่ฮะ ระบบนิเวศจะอุดมสมบูรณ์เกินไป ก็ไม่ดีครับ นี่ฮะแมลงมีหลากหลาย นี่ฮะ สิ่งมีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบครับนี่ฮะกำลังดิ้นรน ทำไงดีครับโอ้ย เอาไงดีครับถ้าจะปล่อยมันก็จะวิ่ง นี่ครับผู้เชี่ยวชาญต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญไหมครับเดี๋ยวโทรหา มูลนิธิ ต้องส่งผู้เชี่ยวชาญมาแล้วครับต้องเหยียบอยู่งี้แหละครับรอครับรอครับ มาแล้วครับผู้เชี่ยวชาญก็เราเองนี่แหละครับนี่ฮะ ลองดูครับนี่ฮะ ชอบรูครับผมชอบรูครับแล้วก็ให้เข้ารูไปครับ เข้าไหมครับ เข้าแล้วครับ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญประจำ โอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าครับ ฝืนครับฝืนครับ สู้ครับสู้ครับ นี่ฮะ นี่ครับอย่าถอยครับอย่าถอยครับเข้าไปนะครับเข้าไปครับนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยครับเข้าไปนอนอยู่ก้นขวดเดี๋ยวนะฮะไม่ชัดเจนนี่ครับ สุดท้ายไม่ต้องทำอะไรมากครับมีขวดเปล่า สามารถ สยบเจ้าตะขาบตัวเคืองๆได้ เรียบร้อยโดยไม่ได้ มีอันตรายใดๆครับนี่ฮะตอนนี้จะไปจัดการยังไงก็ ลองคิดดูก่อนครับนี่ฮะ นี่ครับสุดท้าย จับได้ครับเข้าขวดเรียบร้อยครับวิธี จับตะขาบโดย ไม่ต้องให้เสีย อันตรายเสี่ยงอันตรายครับนี่ใช้ขวดครับขวดเปล่านี่แหละครับขวดเปล่ามือเปล่านี่แหละครับแต่ที่สำคัญครับ โทษนะครับนี่ฮะ เราต้องใส่ safety ครับรองเท้าครับเพื่อที่เราจะ ได้เหยียบมันเอาไว้ครับหลังจากนั้นก็ใช้ขวดเปล่าครับ พวกนี้ชอบรูครับเปิดฝาขวดออกแล้วก็แหย่เข้าไปทางหางแล้วก็ให้มันเข้าไปในขวดแล้วก็ปิดเอาไว้ครับนี่ครับ เรียบร้อย ครับผมแบบนี้ครับ สวัสดีครับ